นี่ก็สวัสดีนะครับนี่นี่อันนี้ก็จะเป็นสอน เพื่อนแอนขับรถนะครับสอนเองกันสอนกันเองเลย ไหน เอาแม่
หนึ่งก่อนยกขึ้นก่อนเออ ถอยก่อน พัก
ปล่อยให้เขาสอนกันเองครับ
เดี๋ยวกลางล่ะ
เดี๋ยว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 แม็กแม็กใส่เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งพอเกียร์หนึ่ง
ไปกินหนึ่งพอนะ
เออดึงขึ้น ดันขึ้นมาเลยปืดมาเลย เออนั่นแหละ
นี่นี่เด้อ
เออ เออดึงลง
ถอยก่อนอันนี้ถอย
ปล่อยค่อยค่อยๆนะ
ค่อยๆปล่อยเอาค่อยๆปล่อย เออ เวลายุดก็เหยียบคลัตช์
เออเหยียบ
ไปเออ
เหยียบเหยียบคลัตช์มันหยุดเลย
เออ
เลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปนู่นเออขับมันสิบล้องั้นแหละเลี้ยวน่ะ แม็กสอนแม็กสอนดิ ใส่ใส่เกียร์เดินหน้าก่อนเดินหน้า
ไปไหนก่อน
เดินหน้าเดินหน้า
เอาหนึ่งหนึ่ง เออเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวปุ๊บเลยไป
ก็จะวุ่นๆกันหน่อยครับ ไปเลย เหยียบคลัตช์รถมันหยุดเลย
นั่นละ
เอาพวงมาลัยหมุนกับเคลื่อนเลยหมุนหมุน
เฮ้ยมันบุญเอ้ยพ่อแม่
หมุนเอาเอาไปลงลองนู่น มึงสอนมันดิมึงขึ้นไปสอนมันเลยดิฟังนู่นขึ้นฟังนู่น
ครับเดี๋ยวสอน ขออนุญาตขับรถแนวนี้ไปก่อน
เราเราจากนี้เขาก็จะสอนกันเองนะครับนี่
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพัก
เอ่อ
พัก
ไปแล้ว
เวลาเนี่ยเราไม่รู้หรอกรู้หรอก
ก็จะวุ่นๆกันหน่อยครับเอ่อใน
เดี๋ยวพักเออเอาไปอีกปล่อยอีกนิดนึงปล่อย เออ เดี๋ยวพี่เองเอาหนีลงปึ๊บ
<laughs>
นี่ เดินหน้า เดินหน้าแล้ว เออ อ่ะ อันนี้วาง
ไม่เคยขับครับนี่ไม่เคยขับก็หัดนะครับหัด หัดอะไรเลยวันนี้แหละสดๆเลยครับ ให้ไถเอง
เหยียบพัก
ก็นานาก็สี่ไร่นะครับก็ก็จะไถประมาณเอ่อ
เนี่ยเอาล่องเอาเอาล่อมันตรงนี่แหละเข้าใจไหม
อย่าลืมเหยียบคลัตช์นะ เวลาถึงนู่นน่ะ <laughs> ไปแล้ว ก็วันเดียวครับน่าจะเป็นแหละ ทุกคนครับผู้หญิงถ้า จะเอ่อ สอนรถนะผู้หญิงน่ะจะยากหน่อยนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่มีพื้นฐานอะไรเนาะผู้หญิงอาจจะยากแต่ถ้าผู้ชายอ่ะผู้ชายก็ แวบเดียวก็เป็นแล้วครับเพราะว่า ผู้ชายมันสอนง่ายกว่าผู้หญิงนะครับ นี่อันนี้ก็ เพื่อนแนนก็ไม่เคยขับนะครับมันก็ ขึ้นขับเป็นครั้งแรกเนาะ รถคันนี้ขึ้นขับได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แบบไหนผมให้ขึ้นขับหมดครับ เอ่อ ให้โอกาสทุกคนครับถ้าเขาอยากขับ ก็ให้ขับถ้าเด็กน้อยเหมือนกันถ้าเด็กน้อย ถ้าอยากขับผมก็ให้ขับ เพราะว่าเออเราก็ มัน เออเราก็นึกถึงไปตอนเราเด็กน้อยเนาะก็เห็นรถไถเขาเราก็อยากขับเนาะ แต่ว่า บางทีเราก็ไม่มีโอกาสได้ขับนะครับ ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกโอกาสที่เราจะได้ขับรถเขา คือเราต้องให้โอกาสทุกคนนะครับเด็กน้อย ถ้าเขาอยากขับเราก็ให้ขับนะครับ แต่ส่วนมากก็ เด็กน้อยจะไม่กล้าพูดนะครับเด็กน้อยจะไม่กล้าพูดเราก็ดู ดูจาก พฤติกรรมเอาเนาะถ้าเด็กน้อยมายืนดู มันถ้ามายืนดูแบบมันอยากขับแน่นอนครับทุกคนก็เหมือนความรู้สึกของเราตั้งแต่เด็กนั่นเลยเนาะ ถ้าไปยืนดูแล้วก็คืออยากขับอ่ะคืออยากขับอยากนั่ง มันมีความรู้สึกเนาะคนเราผมเห็นเห็นเด็กผมเห็นเด็กน้อย ถ้าผมเห็นเด็กน้อยมามายืนมามามายืนดูเนาะผมจะให้เด็กขึ้นรถเลยนะครับสงสารมันครับ ก็ บางที เขาอยากขึ้น แต่เขาไม่กล้าบอกเราเนาะ แต่ผมเข้าใจความรู้สึกเด็กน้อยนะครับถ้ามาขึ้นผมถ้ามายืนดูผมไม่ขึ้นเลย ก็มันก็เหมือนเราตอนเด็กน้อยนะครับ นี่ ก็ มาเข้าเรื่องกันต่อครับนี่ก็สาวแนนครับขับรถ กำลังหัดอยู่ครับนี่ เขาสอนกันสองคนนะครับสอนสอนกันสองคน มาแล้ว ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อะไร เออไปนู่นไปนู่น
อีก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  อีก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 ไปอีกไปอีก
ไปอีก
ไปเลยไปเลย อีกอีก พอยกขึ้น เออยกขึ้น เออนั่นแหละแล้วก็ถอยโมเมนต์โมเมนต์หักไปทางนี้
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวพ้นอยู่ด้วยล่ะ
ให้มันเคยให้มันเคย
อ๋อ
ให้มันเคยก่อน
เออเอา
ให้มันเคยหมุนพวงมาลัยมันยังไม่หู
อ่า
เอาหักมาหักซ้ายมา ซ้ายเออแหละปล่อยขา หักซ้ายแล้วปล่อยขา เออปล่อยขาเลย เออพอ เออนั่นแหละ นั่นแหละเออ มันยังสั่นแม่
เออ
ไป อย่าเฝ้าหมุนพวงมาลัยให้รถมันไปก่อนเขาค่อยหมุน เออรถไปก่อน เออ
สอนกันเองครับคลิปนี้สอนกันเองนะ สดๆครับจับขึ้นรถเลย เฮ้ยไปไหนอะ ลงล่องทีลงล่อง <laughs> ก็จะยากๆหน่อยนะครับ คนไม่เคยขับมันก็จะยากอย่างนี้แหละ เออ
ว้าวอ๋อถูกนะ
คันนี้มันก็จะคลัตช์แข็งนิดๆนะครับ
เออออกไปละ
โอ้โอ้
อ๋อ
ฟังเลย
ลงเอาลง
ไปเลยจ้า เอออย่างนี้เอ๊ะ
แล้วก็เป็นครับ
เป็นได้ก็เป็น
ว่า เนาะ
เออ
มันก็ไม่ได้ ยากปานไหน
มันไม่ยากหรอก
อ้าวไปผู้เดียวเลยบัดนี้
ไปเลยเออ
เออไปละแต่มันก็
ปล่อยเลย ถ้ากลับไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ขับรถเปล่ามา
ไม่ต้องมาเห็นหน้า ไม่ต้องมาเห็นหน้าเลยถ้ากลับไม่ได้
<laughs> ได้อยู่เขา มันมีสมองอยู่นะ ไม่ได้โง่เด้หรอก
ไปแล้ว
ถ้าให้แต่ลงล่องอ่ะมันก็ไถเสมอนั่นแหละ เริ่มดินแข็งแล้วเห็นไหมเริ่มแข็งแล้ว
แม่น มันเป็นเนินนี่คล้ายๆเนินตรงนี้นี่
เออนั่นแหละ
ที่มันไอ้ตายๆนี่เห็นว่าที่หญ้ามันบ่เกิดนี่
อืมใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
มันบ่ชุ่มเลย
อืม ก็น่าจะได้แค่นั้นแหละ
ไหนจะอีกจักร่องหนึ่งนะครับ
ได้สองหล่องอืมพอดีละแล้วจะได้ในใจแม่ แม่มันจะเอาเอียงมายกให้กูยกให้หรือว่าให้เขายกมาให้มายกให้
มึงฮะมึงยกให้ลูก
มันหลงไงดิ
เออลองไงก็จะเป็นยังเฮาคน คนแล้วงัดงัดมันว่า
ฮะ
งัดแล้วก็ตัดตัด
อืมตอนถอนนะ
เออเอาจิกไหม
เออ เออ
จิกเนาะเขาเห็นไว้มัน
<laughs>
กูตายหาเลย
ยก
มึงก็ยกผ่าน
ไม่มัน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 ไปยกผิดนะกูว่าไปยก พี ที โอ แน่นอนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมาให้ให้ให้หาทางมาให้ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวมันก็ถอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันมาไม่ได้เดี๋ยวมันถอย
เออ
เฮ้ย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 จังไหนวะ เฮ้ยจังไหนวะ
มันชนขนาดมันก็ดับแล้วรถไม่เป็นไรหรอก โอ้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  มึงเอามาได้ไหม มึงเอาได้ไหม มีสมองหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่
เอ้ยมีอยู่
ไปเลยถอยถอยถอย
เอิญกูแล้วเอิญกูแล้ว
ถอย
เอ้ยไม่เอิญกูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ ถอยเออ เกี่ยวอะกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ กำลังคิดอยู่ปล่อยปล่อยต้องปล่อยเงี้ยถึงจะเป็น ไม่ปล่อยไม่เป็นดอก
แมนแมนมันต้องคือปล่อยไง
เออ
ให้ให้รถมันสอนมันบ่แม่น
อืม
เฮาสอนมันดิให้รถสอน
เออใช่ ไปอย่าไปลองลองดุนมันมึงเนี่ยแม็ก คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่
โอ้ยมองไรวะ
คิดอยู่คิดอยู่
มันรถจะรถมาได้เลยถ้ามันใส่เกียร์ได้มันล่ะ
เออ
ไอ้ใจไหนวะ
เอ้ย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 เออโอ้ย
เออมันยังมีสมองอยู่จังได้เออ เออมันมีจะมีสมองอยู่จังได้
ไอ้ยะ มีมองหลังเลยเว้ยสุดยอด ได้อยู่
เออ
ไปดอกมันอยู่ตรงนั้น
นะครับนี่ กำรถสิบ เกือบสิบนาทีอ่ะ
เฮ้ย ได้อยู่เขาลงลงเลย
เอ้ยลงลงแล้ว
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้ว
ลงลงแล้ว
เฮ้ยเป็นเลยอย่างนี้น่ะ โอเคแล้ว
ให้รถสอนคนนะครับผมนะครับ ปล่อยไปเลย บอกสองรอบก็พอแล้ว
เออ
ไม่ต้องบอกยังกันไหลนะ
โน ไม่ต้องสอนเยอะครับ ขับสิบล้อไปแล้วรถไถจะจะทำไมจะขับไม่เป็นเนาะ
โอ้ยว่าแล้ว
เริ่มเริ่มขับเป็นแล้วเริ่มเหยียบ
เออ ขับเป็นเริ่มเหยียบแล้วครับผม ปาดมาปาดมาแล้ว
เออกี่ พ่อจ้างไปไถยืนสิ
พ่อจ้างไปไถอยู่ครับผมนะครับ
พ่อจ้างอยู่ เออ ตั้งใจมากตั้งใจมาก ไปอีกนิดนึง
ไปอีกนิดนึง อ๋อ
อ่า นี่
ยกยกยกก่อนยก
ก็
ยกก่อน อย่าลืม
สรุปครับสรุปสรุปก็ขับได้นะครับขับได้
เออ
แต่ก็ยังไม่ค่อยแข็งครับก็ น่าจะมีเอ่อ
อ๋อ
น่าจะมีตอนต่อไปเนาะ มีครับเดี๋ยว ตอนต่อไปผมก็จะ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ขับครั้งแรกเนาะก็เดี๋ยวจะมีครั้งที่สอง ต่อมานะครับ นี่ก็หัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับอันนี้ ขับครั้งแรกก็สรุปว่าขับได้นะครับโอเค ก็ถือว่าได้นะครับขับได้ขนาดนี้ก็ถือว่าได้ไม่กลัวรถ ก็ขับได้เนาะ สำหรับใครที่อยากขับรถนะครับผู้หญิงเนาะก็มานะครับจะผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ เห็นไหมนี่ สาวแนนก็เริ่มเป็นแล้วนะครับนี่เริ่มเข้าร่องได้โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็มีต่อเรื่อยๆครับก็มีไถแล้วก็เดี๋ยวมีปั่นอีก เดี๋ยวก็สาวแนนก็มาขับอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง แจ่มแกสซิ่งนะครับนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ